ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะมารีวิวเหรียญ รุ่น พัฒน์ทรัพย์แสนล้าน เหรียญห่วงเชื่อมของหลวงปู่พัฒน์ปุญญกาโม ศิษย์รุ่นสุดท้ายของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ เทพเจ้าแห่งเมืองสี่แคว เหรียญรุ่นนี้ออกปีหกสามนะครับ พัฒน์ทรัพย์แสนล้านชุดกรรมการใหญ่อัปปาก้าลงยาสีฟ้า เราจะมาดูว่าจะต่างจากเหรียญ รายการรุ่นเนื้อ ว่าจะแตกต่างกันลักษณะจะแตกต่างกันอย่างไรนะ อันนี้คือเหรียญ รายการรุ่นเนื้อนะเพื่อนๆน่าจะ ลักษณะเหรียญจะเป็นแบบนี้หลังยัน แบบนี้รายการรุ่นเนื้อ ชุดกรรมการเล็ก จะเป็นแบบนี้จะเป็นปั๊มสองหน้า นี่เนื้อเนื้อทองลำอูนะครับ ด้านหน้าจะมีโค้ด พลิกมาด้านหลัง จะเป็นปั๊มสองหน้า ผมคิดว่าชุด เหรียญรุ่นพับ พัฒน์ทรัพย์แสนล้านเนี่ย น่าจะเป็นเหรียญรุ่นแรกก็ได้นะที่มีการปั๊มสองหน้า แต่คลิปนี้ผมจะให้เพื่อนๆดูความสวยงามของ ชุดกรรมการใหญ่ อัปปาก้าลงยาสีฟ้าว่าจะแตกต่างกันอย่างไร นี่ครับเพื่อนๆ เป็นไงครับ อัปปาก้าลงยาฟ้าชุดกรรมการใหญ่ เห็นไหมครับ จะมีความแตกต่างจากชุดกรรมการเล็กและ รายการรุ่นเนื้อ เห็นไหมครับนี่ เหรียญรุ่นนี้มีลูกเล่นแบบโอ้โหสุดๆครับ เนี่ย ตัวคำอวยพรจะเหมือนกันนะแต่ว่าอักขระยันด้านหลังชุดกรรมการใหญ่จะเป็น ผมคิดว่าน่าจะเป็นยักษ์นะ แต่ถ้าใครมีความรู้มาคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปให้ผมหน่อยก็ดีนะ ว่า อ่าอันเนี้ยคืออะไรแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นยักษ์ แล้วก็มีเขียนว่าวัดห้วยด้วน นี่นะครับชุดกรรมการใหญ่ เหรียญนี้สร้างเพียงแค่เก้าสิบเก้าเหรียญนะครับชุดอ่าอาบาก้า อาบาก้าลงยาฟ้า จมใกล้ๆนะครับ กล้องเห็นไหมนี่ครับ จะต่อโค้ดคำว่ากรรมการ โค้ดหนึ่งหก งองูนี่ที่จริงน่าจะน่าจะตอกเป็นเนื้อเงินนะแต่ทำไมมาตอกในเนื้ออัปปาก้าผมก็งงเหมือนกันนะอันเนี้ย แล้วก็มีตอกศาลาแล้วก็มียัน ยันตัวนี้อ่านว่าอะไรไม่รู้เนี่ย ดูความงามของการลงยาของเขานะ เหรียญรุ่นนี้ ความพิเศษจะมีบางบางเหรียญนะครับจะมีเขาให้สังเกตตรงห่วงนะบางที เนี่ยครับความสวยงามของชุดกรรมการใหญ่ แล้วก็ชุดกรรมการเล็ก เห็นไหมครับเนี่ยจะแตกต่างกันชุดกรรมการเล็กชุดกรรมการใหญ่แต่ชุดกรรมการใหญ่อันนี้สร้างแค่ เก้าสิบเก้าเหรียญ เนื้อนี้นะครับ แต่อันนี้สร้างสามร้อยสามสิบสาม สามร้อยสามสิบสามชุด ใช่ไหม กรรมการเล็ก เอ้ยสี่ร้อย สี่ร้อยสี่สิบสี่นะครับกรรมการเล็กสร้างสี่ร้อยสี่สิบสี่ จะมีแค่สี่ร้อยสี่สิบสี่เหรียญจะปั๊มสองหน้านี่ นี่ครับ แล้วแบบเนื้อที่หายากนะครับก็คือจะเป็นแบบเนื้อนี้ครับเนี่ย ลงยาม่วงเนี่ยครับหาหายากมากที่สุดเพราะว่านี่ผมเลี่ยมของผม ลงยาม่วงลายเสือสร้างเพียงแค่เก้าสิบเก้าเหรียญนะ อันนี้เนื้อทองทิพย์ ลงยาม่วงทุกเนื้อนะครับจะสร้างจำไว้เลยครับว่า รุ่นพัฒน์ทรัพย์แสนล้านเนี่ยลงยาม่วงจะหายากที่สุดสร้างเพียงแค่เก้าสิบเก้าเหรียญ ดูความงามนะครับนี่ ถ้าเหมือนกว่านี้ก็ต้อง ไปดูหลวงปู่ที่วัดแล้วครับนี่ดูความแกะเขาแกะพิมพ์นี่เหมือนหลวงปู่มากครับ แล้วก็หลวงปู่มาอยู่มามายืนอยู่ในเหรียญนะครับผมมองมองดูเนี่ยเนี่ยเนี่ย เหมือนถอดแบบหลวงปู่ได้สวยมากเหมือนมาอยู่ในเหรียญเลย นี่ยัน นี่ชนวนนะ อันนี้อัปปาก้า ลงยาม่วงนะครับหายากที่สุด เก้าสิบเก้าเหรียญสร้างเก้าสิบเก้าเหรียญนี่ ดูงานลงยาของเขาเนี่ย นี่นะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ จะให้ดูความแตกต่างระหว่างชุดกรรมการใหญ่ ชุดกรรมการใหญ่เนี่ยแล้วก็ รายการลุ้นเนื้อ แล้วก็ชุดกรรมการเล็ก จะเป็นปั๊มสองหน้านี่แบบนี้ นี่นะครับ แล้วมันจะมีเนื้อบนๆอีกถ้าผมไปหาไล่เช่ามาเดี๋ยวผมจะเอามาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ถ้าใครสนใจก็ แอดไลน์เข้ามา โดยตรงนะครับตรงใต้ล่างหน้าจอเนี่ยแล้วก็เบอร์โทรของผมจะโทรเข้ามาสอบถามก็ได้ครับ หรือว่า จะเช่าเหรียญที่ผมเล่นนะครับมีรุ่น Apple Apple แล้วก็เจริญพรล่างเจริญพรบนนะครับถ้าใครสนใจก็ แอดเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ